สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ บทสนทนากับลุงพล วันที่น้องชมพู่หาย พ่อแบมพยานปากสำคัญ คดีน้องชมพู่เผยบทสนทนา พ่อแบมเปิดใจว่า ขอขอบคุณศาลจังหวัดมุกดาหารที่ให้ความเป็นธรรมแก่น้องชมพู่ ตนรู้สึกดีใจที่น้องได้รับความยุติธรรม ตนเก็บความรู้สึกนี้มานานยาวนานกว่า 3 ปี ซึ่งวันนี้ที่กล้าออกมาพูดเพราะศาลได้พิพากษาแล้ว ผู้สื่อข่าวถามว่าที่ผ่านมาเจออะไรมาบ้าง ทำไมถึงยืนหยัดในคำตอบเดิม พ่อแบมกล่าวว่าครั้งแรกผมพูดนิดเดียว แต่ว่าเขาก็มาที่บ้าน ทำให้ผมน่ะตกใจ ทำให้ผมกลัว แต่ถ้าผมไม่พูดอะไร ผมกลัวจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นกับผม ผมเลยตัดสินใจพูดทุกอย่าง ผมถึงกล้าพูด พ่อแบมกล่าวว่า ตนได้อธิบายให้กับเจ้าหน้าที่ฟังว่า ตนเจอแบบนี้แบบนี้ อธิบายให้กับเจ้าหน้าที่ว่าเขามีพิรุธอย่างนั้นอย่างนี้ และวันที่น้องชมพู่เกิดเหตุน่ะเขารู้ได้ยังไง เพราะเขาเข้ามาพูดกับตน มาเตือนตนให้เปลี่ยนแปลงเวลา เพราะว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่เด็กหาย ทั้งนี้พ่อแบมได้เล่าย้อนถึงเหตุการณ์วันที่เกิดเหตุกับเรื่องของน้องชมพู่หายตัวไปว่าเหตุการณ์เมื่อ 11 พฤษภาคม 2563 ช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาพ่อแบมพบเห็นลุงพลอยู่ที่ป่าสวนยาง แต่อยู่ในลักษณะที่ผิดแปลก ไม่เหมือนมากรีดยางตามปกติ ลักษณะกรีดยางไปด้วยและด้อมๆมองๆ ไม่ได้สนใจการกรีดยางเหมือนปกติ เหมือนแอบเข้ามาหรือหลบใครบางคน หลังจากนั้นตนก็ตะโกนคุยและเดินเข้าไปหาลุงพล ครั้งแรกก็คุยปกติดีทักทายกัน แต่พอคุยกันนานมากขึ้น ลุงพลก็เริ่มถามว่าทำไมพ่อแบมไม่ไปไร่กับแม่แบม และเวลาก่อนหน้านี้พ่อแบมไปทำอะไรอยู่ที่ไหนมา พ่อแบมเลยตอบว่าเมื่อกี้ผมอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างบนตรงนี้ ในป่าสวนยาง ลุงพลมีท่าทางตกใจ ถึงขั้นร้องเสียงหลงมาว่าฮะ อยู่ตรงนี้เหรอ จากนั้นก็พยายามสนทนาปกติ แต่ลุงพลมีท่าทางกระสับกระส่าย และพยายามที่จะจบการสนทนาและเดินออกจากจุดนั้นไป นอกจากนี้สิ่งที่น่าสงสัย พบว่าช่วงเวลาที่ตำรวจเตรียมจะเข้าค้นหาหลักฐานที่บ้านของลุงพลก็พบว่า ก่อนตำรวจจะเข้าที่บ้านลุงพลมีการเผาสิ่งของ ความคืบหน้าแม่น้องชมพู่พูดแล้ว จุดแรกที่แม่สงสัยในตัวลุงพล แม่น้องชมพู่ได้ไปสัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส ที่มีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรสอบถามเกี่ยวกับความรู้สึกหลังจากที่ศาลได้ตัดสินออกมาแล้วและอีกประเด็นคือหนุ่มกรรชัยได้สอบถามกับแม่น้องชมพู่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมสัมภาษณ์ไปว่าแม่เคยสงสัยลุงพลหรือไม่ แม่น้องชมพู่กล่าวว่าจริงๆแล้ว วันที่ฝากให้ลุงพล มาผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลตำรวจตอนแรกน่ะไม่สงสัยอะไรขนาดนั้นแค่รู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลที่เขากลับมาจากโรงพยาบาลแล้วมาออกรายการเขาไปพูดพาดพิงแอมคนที่อยู่ข้างบ้านแม่ว่าแม่สงสัยแอม จุดแรกที่แม่สงสัยลุงพลแม่น้องชมพู่กล่าวว่า ยืนเฝ้าตรงเผาศพและเขาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับไม้ค้ำผีเขาให้สัมภาษณ์ว่าการสะกดวิญญาณเขาใช้คำว่าน้องยังมีจิตใจอาฆาตยังไม่ปล่อยวางจำได้ประมาณนี้และตอนที่น้องหายตอนนั้นครอบครัวเราน่ะ ยังไม่ได้คิดอะไรเลยว่าน้องโดนฆ่าด้วยซ้ำที่สงสัยก็เพราะว่าเราค่อยๆเก็บคลิปข่าวต่างๆบางสิ่งบางอย่างที่ตำรวจถามเราทำให้เราคิดและทำให้เราไปหาไปติดตามเกี่ยวกับคนรอบๆตัวของเราว่ามีใครเป็นไปได้บ้างเราจะเจอคำถามเหมือนกันคือใครอุ้มน้องได้บ้าง แม่พ่อหรือสดิ้งจากคำถามนี้ทำให้เราฉุกคิด ทำไมตำรวจถามพวกเราทั้ง3คนเหมือนกัน ถามว่าลุงพลอุ้มได้ไหมอุ้มได้ป้าก็อุ้มได้ นั่นคือที่มาที่ไปที่เริ่มสงสัยและช่วงไทม์ไลน์ ตอนนั้นคิดหนักมากที่จะประกาศผ่านสื่อว่าเราสงสัยไทม์ไลน์เขา เหมือนมีประเด็นข่าวออกมาว่าลุงพลไปเติมลมเราน่ะก็ถามลูกเราว่าลุงมาเติมลมไหมในระหว่างที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้าน ซึ่งมันมีข่าวหนึ่งที่เขาอ้างว่า ลุงบอกให้สดิ้งไปตามหาน้อง เดี๋ยวแม่น่ะกลับมาแม่จะดุเอาซึ่งเราน่ะไม่เห็นว่าใครเป็นคนให้ข่าวแต่มันทำให้เราสงสัยมีบางคำถามของตำรวจที่ถาม และมันชนกับสิ่งที่เราคิดอยู่ในใจ ความคืบหน้าทนายเกิดผลดักคอไม้เด็ดลุงพลที่จะใช้ในการสู้คดีจนทีมทนายมั่นใจว่าจะรอดหลังจากที่ศาลจังหวัดมุกดาหารได้มีคำตัดสินออกมาและให้นายชัยพลประกันตัวในวงเงิน 500,000 บาท ขณะที่อาจารย์ออสได้ออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวระบุข้อความว่า หลังได้คุยกับผู้ใกล้ชิดของทนายฝั่งลุงพลถึงการสู้คดีในขั้นตอนต่อไปว่า ทนายฝั่งลุงพลยังมั่นใจว่าน่าจะหลุดในชั้นอุทธรณ์และฎีกาหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันล้นหลามเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดทนายเกิดผลแก้วเกิดอีกหนึ่งทนายความชื่อดังที่ได้ออกมาวิเคราะห์ในคดีนี้เบื้องต้นว่า ถ้าทีมทนายลุงพลต่อสู้ว่าน้องชมพู่เดินตามหมาขึ้นเขาไปเอง มันคือปัญหาใหญ่จริงๆ ในสายตาผมนะ เพราะว่าลุงพลอ้างฐานที่อยู่ว่าณเวลาเกิดเหตุกำลังไปรับพระ แสดงว่าลุงปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็นกับเหตุการณ์ใดๆ เกี่ยวกับเหตุการณ์ขณะน้องชมพู่หายไป แล้วทำไมลุงพลถึงไปต่อสู้ทำนองว่าเชื่อว่าน้องชมพู่เดินตามหมาเจ้าปลาส้ม วงเล็บหมาน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ หรือว่าลุงมีวิชาเชื่อมจิตกับปลาส้มหรือครับ แน่นอนว่าหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทำให้มีความคิดเห็นต่างๆเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าฝั่งทนายของลุงพลจะงัดไม้เด็ดไหนมาสู้คดี และจะหลุดพ้นจากความผิดที่ศาลจังหวัดมุกดาหารได้พิพากษาไว้หรือไม่ ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงศ์ภูตระกูล รองอธิการบดีและประธานคณะกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรม มหาวิทยาลัยรังสิตอธิบายว่า คดีดังกล่าวเป็นคดีฆาตกรรมที่มีลักษณะเหมือนฆาตกรรมอำพราง โดยผู้เสียชีวิตเป็นเด็กอายุ 3 ขวบ ประกอบกับถูกกระทำโดยบุคคลใกล้ชิด และจุดที่พบศพอยู่ในป่า ซึ่งยากมากที่จะมีพยานบุคคลรู้เห็น การจะอาศัยเทคโนโลยีที่ใช้บ่อยๆ คือกล้องวงจรปิดก็ยาก ตั้งแต่จุดจากบ้านที่เด็กหายไปจนถึงบริเวณที่มีการพบศพ ดังนั้นจึงต้องอาศัยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ คือพยานบุคคล พยานแวดล้อมเท่าที่มี อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่า คดีนี้เป็นอีกหนึ่งคดีทางตำรวจและพนักงานอัยการทำงานกันอย่างหนักมาก และหลักฐานในทุกประเด็นซึ่งอยู่ในมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจมีค่อนข้างจะครอบคลุมในทุกประเด็นอยู่พอสมควร เส้นผมที่พบถือว่าเป็นพยานหลักฐานสำคัญ เพราะหากคนทั่วไปมองเส้นผมทั่วไปด้วยตาเปล่านั้น อาจจะไม่ได้สังเกต เพราะมองไม่เห็นว่าลักษณะการตัดหรือหน้าตัดของผมเป็นอย่างไร แต่ทางผู้เชี่ยวชาญจะมีอุปกรณ์และมีเทคนิคการตรวจพิสูจน์ลักษณะของการตัดของเส้นผมที่พบในจุดที่เกิดเหตุ จากศพและเส้นผมที่พบในรถของลุงพลจำเลยในคดีนี้คำพิพากษาศาลชี้ว่าลักษณะการตัดและหน้าตัดสอดคล้องกับเส้นผมที่ตัดจากศพ ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่ามีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกัน เพราะหากคนเราไม่เกี่ยวข้องกันอยู่ดีๆ ผมของเด็กนั้นจะไปอยู่ในรถได้อย่างไร แม้จำเลยอาจจะอ้างว่าเป็นลุงเป็นคนใกล้ชิด แต่เส้นผมที่ถูกตัดออกไป โดยเฉพาะลักษณะหน้าตัดอย่างนี้ คือพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการไขคดี